หรือบ้านด่วนมีจริงรับซื้อเหรียญ2บาทอันละ 50,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ2บาทนะครับที่มีราคาเหรียญหนึ่ง50,000 บาทโอ้ฟังดีๆนะครับใครที่มีเหรียญ2บาทตั้งใจดูนะเพราะเหรียญ2บาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นเหรียญ2บาทที่หายากเป็นเหรียญ2บาทที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนฟังดีๆนะครับในสมัยก่อนแต่เพื่อนๆไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยมันมีเหรียญแบบเนี้ยหลงอยู่ที่บ้านเราด้วยนะใครพบเจอเหรียญแบบที่ผมกำลังตามหานะครับราคา2บาทเนี่ยนำมาขายผมได้ถึงที่ร้านนะราคาเหรียญหนึ่ง50,000 บาทฟังดีๆฟังไม่ผิดแน่นอนครับอันหนึ่ง50,000 บาทครับสวัสดีนะครับพี่โซนะฮะสวัสดีพี่ประยุทธ์นะครับสวัสดีนะฮะพี่มิตรนะฮะ FC จากไต้หวันนะครับสวัสดีพี่ธนพรสวัสดีพี่ไทยยนต์นะครับสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับกราบงามๆระหว่างใจนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อเพราะตอนนี้ไลน์มันเยอะมากๆครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่แพทนะครับสวัสดี FC ทุกท่านเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยนะครับ ใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ2บาทบ้างครับรบกวนครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ2บาทราคา 50,000 รบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับเราจะได้รู้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเหมือนกับชื่อรายการนะครับมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้าเด้อเดี๋ยวขอแชร์ก่อนขอแชร์ก่อน ใครแชร์ขอให้รวยเนี่ยใครแชร์ขอให้รวยนะจ๊ะสวัสดีทุกท่านนะครับ มาครับมาครับ นี่แชร์ก่อนแชร์แล้วจะรวย รวยแน่นอนเพราะถ้าเกิดเราสังเกตตามแบบที่ผมบอกเนี่ยแชร์ปุ๊บรวยแน่นอนเผื่อญาติพี่น้องเรามีครับ มาครับมาครับแชร์แล้วจ้าสวัสดีเพื่อนๆทั้ง 2,500 ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับมาเรามาเริ่มกันดีกว่าครับมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับนี่คือ นี่คือเหรียญครับเดี๋ยวดูระหว่างรอเพื่อนๆเรามาดูอย่างอื่นก่อนดีกว่านี่คือเหรียญ25สตางค์ตราแผ่นดินครับเพื่อนๆดูนะนี่คือเหรียญ25สตางค์ตราแผ่นดินที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีสภาพสวยผมรับซื้อนะครับ 100,000 บาทเดี๋ยวขอเช็ดตลับก่อนใครมีนะครับเหรียญ25ตังค์ตราแผ่นดินนะต้องดูนะครับมีสภาพสวยเนี่ยผมรับซื้อนะเพื่อนๆดูนะครับเหรียญ25ตังค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเขาเรียกว่าเหรียญ25ตังค์ปี 2500 ตราแผ่นดินพิมพ์เล็กครับฟังดีนะเหรียญ 2500 พิมพ์เล็กเดี๋ยวผม เหรียญไม่มีเหรียญเปรียบเทียบเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเวลาสัก10 วินาทีนะเดี๋ยวจะหาเหรียญมาเปรียบเทียบให้ดู เดี๋ยวก่อนนะครับมาครับมาครับอันนี้น่าจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ก็ยังดีมาครับมาครับนี่อันล่างคือเหรียญ25ตังค์ปี 2500 พิมพ์เล็กครับ นี่ฮะพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ด้านล่างเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ไม่มีราคาด้านบนเป็นเหรียญพิมพ์เล็กครับให้เพื่อนๆดูแบบนี้เพื่อนๆก็จะมองเห็นว่ามันคล้ายๆกันมันคล้ายกันหมดเลยท่านใดครับมีเหรียญ25ตังค์ตาแผ่นดินปี 2500 ครับรบกวนครับกด9กดหัวใจรัวๆหน่อยครับดูนะและใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญนี้ศึกษาตามผมครับดูตามผมนะใครมีนะครับเหรียญ25ตังค์2500ดูที่ตรงนี้ครับดูที่ขีดตรงกลางพอพานเพื่อนๆดูนะครับท่านใดมีเหรียญ25ตังค์ปี 2500 แล้วขีดตรงไหนคุณแบงค์ขีดตรงนี้ครับขีดตรงใต้ชฎาตาแผ่นดินเนี่ยมันชี้ลงมาที่กลางพอพานใครมีนะครับเหรียญ25สตางค์ตราแผ่นดินแบบนี้แล้วขีดลงที่กลางพอพานแบบนี้นะฮะผมรับซื้อนะสภาพสวยเลย 100,000 บาทฟังดีๆนะจุดนี้คือจุดที่1จุดที่2นะครับเลข2กับเลข5ต้องไม่ติดกัน เพื่อนๆดูนะนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเลข2และเลข5ต้องไม่ติดกันนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูกันแบบชัดๆนี่ฮะแบบนี้ขายได้ 100,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ครับ เหรียญนี้ไม่ค่อยสวยนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นเหรียญ25ตังค์ตาแผ่นดินแบบธรรมดาเลข2กับเลข5ติดกันเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่มีราคาขีดเนี่ยชี้ลงมาที่ปลายพอพานแบบนี้ ก็เป็นเหรียญที่ไม่มีราคาฟังดีๆนะครับขีดลงที่ปลายพอพานไม่มีราคาเลขติดกันไม่มีราคาแต่แบบนี้มีราคาครับ แต่แบบนี้มีราคาครับ 100,000 บาทคือขีดลงที่กลางพอพานเพื่อนๆดูนะครับขีดลงที่กลางพอพานเลข2กับเลข5ทำไมครับ เลข2กับเลข5ไม่ติดกันครับเพื่อนๆเตรียม capture ครับ capture ครับแบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับผมรับซื้อนะ 100,000 บาทครับเป็นเหรียญ25ตังค์ปี 2500 พิมพ์เล็กครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆหน่อยครับใครกด9กดหัวใจรัวๆขอให้ทุกท่านรวยนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับกำลังใจในทุกๆเช้านะ capture ครับ capture ครับมาสวัสดี FC ทั้ง 3,400 ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะฮะ นี่ครับนี่คือเหรียญ25ตังค์ครับลำดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ10บาทครับ เป็นเหรียญ10 บาท พิมพ์ผิดพิมพ์สีเดียวเพื่อนๆเห็นไหมครับเหรียญเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับแต่จะมีบางเหรียญครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับคือเป็นเหรียญที่พิมพ์สีเดียวเพื่อนๆเห็นไหมฮะเป็นเหรียญเนื้อเดียวไม่ใช่เหรียญ2เนื้อเป็นเหรียญแบบ pattern แบบตัวอย่างใน1กระป๋องเนี่ยมันจะมีเหรียญแบบนี้อยู่น่าจะ50เหรียญถึง100เหรียญแล้วพนักงานเนี่ยได้ทำหลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนนะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะสภาพสวยฟังดีๆนะครับสภาพสวยเหรียญหนึ่ง 5,000 บาทแต่ถ้าเป็นฟังดีๆนะครับถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานเหรียญหนึ่ง2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทสีเดียวแบบนี้ระมัดระวังนะครับการนำเหรียญ10 บาทแบบธรรมดาไปชุบ ฟังดีๆนะครับระมัดระวังการนำเหรียญ10 บาทแบบธรรมดาไปชุบนะครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะนี่ฮะอันหนึ่ง 5,000 บาทนะครับดูนะ นี่ครับสวัสดีนะครับ พี่แคนดี้เลนสวัสดีนะครับเรายังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยนะพี่แคนดี้นะ นี่ครับมีพี่ปัญญานะครับบอกว่าไปที่ร้านแล้วแต่ลูกน้องไม่รับซื้อลูกน้องไม่สนใจแสดงว่าของพี่ปัญญายังไม่มีราคานะครับนี่คือเหรียญ10 บาทสีเดียวครับมาครับมาครับระหว่างรอเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านเลยนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่เลยเพื่อนๆนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมยินดีรับเช่าให้เพื่อนๆเนี่ยราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับใครมีนะอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอได้เลยนะเพื่อนๆพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องนะครับ ยินดีรับเช่าหมดเลยนี่เพื่อนๆดูนี่ครับนี่คืออะไรครับนี่คือพระของหลวงพ่อโสธรรุ่น80 ปีกรมตำรวจครับผมได้เช่าเพื่อนๆพี่ๆมาเนี่ยเยอะมากๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมหยิบให้เพื่อนๆดูนี่ฮะเป็นกล่องๆแบบนี้นี่ครับองค์นึงเนี่ยผมยินดีรับเช่านะใครมีเนื้อทองคำนะครับพิมพ์ใหญ่นะขัดเงานะครับผมยินดีรับเช่านะองค์หนึ่งนะครับฟังดีๆนะ130,000 บาทครับ รับเช่านะครับองค์หนึ่ง130,000 บาทครับยินดีรับเช่าแน่นอนครับใครมีพระเครื่องนะเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเด้อมาครับมาครับท่านใดนะครับที่ส่งไลน์มาแล้ว ผมไม่ได้ตอบกลับฟังดีๆนะครับส่งไลน์มาแล้วผมไม่ได้ตอบกลับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าของท่านยังไม่มีราคานะครับมาครับมาครับนี่เรามาดูนี่กันด้วยเหรียญที่ทุกท่านเห็นครับคือเหรียญ2 บาทครับเป็นเหรียญ2 บาททางด้านซ้ายมือ เป็นเหรียญ2 บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9ครับเพื่อนๆดูนะ เหรียญ2บาทแบบนี้ครับเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับแต่ในสมัยก่อนเพื่อนๆเคยทราบไหมครับว่าในสมัยก่อนมีเหรียญ2บาทออกมาแล้ว มีเหรียญ2บาทออกมาแล้วครับใครที่มีเหรียญ2บาทนะครับแล้วเป็นรุ่นแบบนี้เพื่อนๆดูนะครับมีเหรียญ2บาทแล้วเป็นรุ่นแบบนี้คืออะไรครับนี่คือเหรียญ2บาทครับที่ออกใช้ในเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยครับนี่คือเหรียญ2บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่4ครับน้ำหนัก30กรัมเพื่อนๆฟังดีๆนะครับ น้ำหนัก1เหรียญ30กรัมหรือ2บาทเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่ตอนนี้นะครับใครมีเหรียญแบบนี้นะราคาพุ่งขึ้นสูงขึ้นถึง ฟังดีๆนะครับใครมีสภาพสวยผมรับซื้อนะ1เหรียญ50,000บาทครับ50,000บาทต่อ1เหรียญเพื่อนๆฟังดีๆนะ2เหรียญ100,000แต่ถ้าเกิดใครมีสภาพสวยแบบผิวเดิมเลย สวยจับใจเลยผมรับซื้อนะครับจากราคา2บาทเนี่ยรับซื้อถึงเหรียญละ 100,000 บาทนะครับจาก2บาทเป็น 100,000 บาทมัน 50,000 เท่านะเพื่อนๆนี่คือเหรียญ2บาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่4ครับเป็นเหรียญที่มีความเป็นหายากเป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับอันหนึ่งก็ 30,000 50,000 60,000 ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั้นๆนะครับเดี๋ยวเตรียม capture นะครับนี่อย่าลืมนะเหรียญแบบนี้มีราคานะครับจากราคา2บาทเป็นเหรียญหนึ่ง50,000 บาทครับ capture ครับ นี่คือเหรียญหายากครับพบเจอได้น้อยต้องบอกนะครับพบเจอได้น้อยบางพิพิธภัณฑ์ยังไม่มีเหรียญนี้เลยนะครับใครมีนะครับผมรับซื้อนะ1เหรียญ50,000 บาทครับ capture ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture แล้วกด5กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ capture ครับ capture แล้วกด5กดหัวใจรัวๆมาเลยแบบนี้หายากนะครับแชร์เก็บไว้ให้ลูกหลานดู capture เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนได้เลยนะครับพี่แคนดี้เลนบอกว่าหายากขอบพระคุณนะครับพี่แคนดี้นะครับ นี่ครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับ capture แล้วกด5กดหัวใจมาครับนี่คือด้านหลังจ้ะ นี่คือด้านหลังจาก capture ครับ capture ครับกดหัวใจรัวๆกด5กดหัวใจรัวๆมาเลยครับอันนี้หายากแต่ก็ยังพอหาได้นะเยอะนะผมเคยเจอที55เหรียญ10เหรียญนะในสมัยก่อนนะครับแบบนี้นะผมยินดีรับซื้อนะครับใครมี add ไลน์ ID ตามหน้าจอมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อนี่นะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 4,800 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ